สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ DIY สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักพวงกุญแจประดับแบบมีห่วงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันจะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปกันเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์สำหรับการสาธิตการถักในวันนี้ก็จะมีเป็นเชือกร่ม แล้วก็มีเป็นห่วง แล้วก็มีลูกปัดที่คอยประดับปิดท้ายนะครับ เอาละครับนี่เรามาเริ่มถักกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้เชือกร่มความยาวที่ 120 เซนนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาทบเชือกให้ได้ครึ่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จับจุดตรงกลาง มาถักกับห่วงได้เลยครับ วิธีถัก เราก็ เอาเชือกทาบไปด้านหลังของห่วง นี่นะครับ ทาบจากด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาเชือก เส้นฝั่งขวานะครับ ถักทีละข้างนะครับ นี่สอดจาก ด้านหลังเข้ามาตรงรูห่วง แล้วก็ พันวกกลับไปด้านหลัง แบบนี้หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะถักทีละข้างนะครับ นี่ให้ได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือก ทาบ ห่วงด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สอดเข้ารูห่วงแล้วก็พลิกกลับเข้ารูบ่วงด้านขวามือ แล้วก็ดึงผูกถักในรอบแรกไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สอดเชือก เข้าทาง ด้านหลังห่วงแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็วกกลับเข้าไปตรงรูบ่วงของเชือกตัวของมันเองนะครับ อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นออกมา เป็นลายแถบคู่นี้นะครับ นี่ ก็จะได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ รอบที่สองก็ถักเหมือนเดิมนะครับ ครั้งแรกอ้อมเชือกจากด้านหน้าจากรูด้านหน้าเข้ามา วกกลับเข้าไปสอดตรงรูบ่วง นี่นะครับ แล้วก็ครั้งที่สอง ก็อ้อม เชือก มาจากด้านหลังรูห่วง นะครับ นี่ครับวกจากรูด้านหลังรูห่วงเสร็จแล้วก็ เอากลับเข้าไปตรงรูบ่วง นี่นะครับ อีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ลายอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ ก็จะได้เป็นลาย2รอบแบบนี้แล้วครับต่อไปก็ถักเหมือนเดิมนะครับถักไปเรื่อยๆ จนได้ครึ่งห่วงนี่นะครับ เมื่อได้ครึ่งห่วงแล้วเราจะถักอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เว้นห่วงด้านบนไว้ประมาณสัก 6-7 เซนนะครับนี่ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถักฝั่งซ้ายต่อ วิธีถักฝั่งซ้ายก็ ทาบเชือกมาจากด้านหลังสอดเข้าจากรูด้านหลังนะครับ แล้วก็ วกกลับเข้าไปตรงรูบ่วงด้านบน นี่นะครับพันผูกไว้ให้ได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ วกเชือกกลับมาสอดเข้ารูห่วงด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ สอดกลับเข้าไปรูบ่วง ตัวเชือกของมันเองนั่นแหละครับ หนึ่งครั้ง รอบนี้ก็เป็นการผูกถัก ไว้เฉยๆก่อนนะครับ นี่ ครับครั้งที่2ก็ เราจะมาผูกออกให้เห็นเป็นลายนะครับโดยอ้อมเชือกจาก ด้านหลังจากรูบ่วงด้านหลังนะครับแล้วก็กลับไปสอดเข้ารูบ่วง ด้านซ้าย รูบ่วงตัวของมันเองนะครับอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นเป็นลายออกมาในรอบแรกนี้นะครับ เป็นลายแบบนี้แล้วนะครับ ทุกรอบดึงให้ตึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะถักรอบที่2โดย วกเชือกเข้ามาจากด้านหน้านะครับเข้ารูห่วงแล้วก็สอดกลับเข้าไปรูบ่วง นี่นะครับ หนึ่งครั้งก่อน เสร็จแล้วรอบที่2ครั้งที่2สอดเข้าจาก ด้านหลังห่วงนะครับด้านหลังรูห่วงแล้วก็สอดกลับเข้าไปตรงรูบ่วง ด้วยเชือกของมันเองนะครับนี่ เห็นลายชัดเจนแล้วนะครับต่อไปก็ถักต่อไปจนให้ได้ความยาวมาบรรจบกันตรงกลางของห่วงนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับก็ ถักมา ให้เชือกมาบรรจบกัน ตรงกลางแบบนี้นะครับนี่ครับก็จะ เห็นลายชัดเจนแล้วก็เป็นอันเสร็จในขั้นตอนของการถักต่อไปเราก็ มาเก็บปลายเชือกกันนะครับ ครับเชือกหางเชือกตรงนี้ถ้ายาวก็ ตัดทิ้งแล้วก็เอาไฟแช็กมาลนเก็บ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาลูกปัดมาประดับตรงท้ายหางเชือกได้เลยครับ ก็สอดลูกปัดเข้าไปแล้วก็ผูกปมท้ายหางหนึ่งครั้ง นี่นะครับ ก็เป็นการประดับลูกปัดตรงท้ายนั่นแหละครับก็ทำ แบบนี้ทั้งสองข้างนั่นแหละครับ เอาลูกปัดมาสอดเข้าไปแล้วก็ผูกปม ไว้แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วละครับ นี่นะครับพวงกุญแจประดับ ถักแบบมีห่วงลายแถบคู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำเป็นพวงกุญแจประดับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปประดับไปประยุกต์ใช้ทำอะไรได้หมดเลยนะครับ ครับก็เป็นการถักพวงกุญแจประดับด้วยลายแถบคู่แบบมีห่วงเพื่อนๆก็ลองถักกันดูนะครับถักไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ได้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสอนถักเชือกคลิปสอนผูกเงื่อนหรือว่าชอบดูคลิปบ้านๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ